สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เบรกทูรอบรู้เจาะลึกเรื่องเบรกครับ ทุกท่านทราบหรือไม่ครับ ว่าจานเบรกของเราควรเปลี่ยนเมื่อไหร่ครับ โดยปกติทั่วไปแล้วจานเบรกจะมีการสึกหรอเกิดจากผ้าเบรกกับจานเบรกเสียดสีกันทำให้เกิดร่องรอยตามการใช้งานครับสำหรับการสึกหรอที่เกิดขึ้นของจานเบรกเบื้องต้นสามารถแก้ไขได้โดยการปรับพื้นหน้าสัมผัสให้เรียบ โดยการเจียจานเบรกครับ ก่อนเจียจานเบรกทุกครั้งนะครับ เราต้องตรวจสอบความคดงอของจานเบรกก่อนนะครับ โดยเราจะตั้งตัว dial gauge นะครับให้เช็คกับหน้าแปลนของตัวจานเบรกนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะหมุนจานเบรกเพื่อจะดูความคดงอของจานนะครับ ในกรณีนี้นะครับก็คือจานเบรกของเราจะไม่คดงอครับ แต่ว่าจะมีร่องรอยในการใช้งานคือการสึกหรอครับสึกค่อนข้างมากครับ คือตัวนี้ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ครับก็คือต้องทำการเจียจานเบรกใหม่ครับ จะเห็นว่าเป็นขอบๆเล็กๆในตรงนี้ครับ หน้าสัมผัสของจานเบรกจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าในกรณีที่จานเบรกเสียหายหรือเป็นร่องลึกมากๆครับ เราควรจะเปลี่ยนจานใหม่ไปเลยครับ เหมือนอย่างตัวอย่างที่เห็นครับผม ตัวนี้เป็นร่องลึกมากครับผม ทั้งสองด้าน อีกกรณีหนึ่งจานเบรกครับถูกใช้งานก็คือตัวนี้เป็นจานเบรกที่เกิดจากการเสียดสีของผ้าเบรกแล้วเกิดเป็นรอยไหม้ก็คือลักษณะรอยจานจะเป็นผิวมันวาวแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้นะครับ แบบนี้เราไม่ควรใช้จานเบรกตัวนี้ต่อแล้วครับควรจะเปลี่ยนใหม่ รู้แบบนี้แล้วอย่าลืมตรวจเช็คและดูแลจานเบรกให้ถูกวิธีนะครับ เมื่อถึงเวลาต้องเปลี่ยนจานเบรกควรเลือกจานเบรกให้ตรงรุ่น และเลือกจานเบรกที่มีมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ